กราบสวัสดีค่ะแม่อุ่นค่
สวัสดีจ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ะ
จ้า
คุณแม่อุ่น
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาติดตามแม่อุ่นเนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นฝันสองวักสองตน
ต้องว่างแล้วเมื่อคืน
ค่ะ
ฝันสองเรื่อง
ฝัน
ต้อง
ในคืน
สอง
เรื่อง
เดียว
เรื่อง
เลยคืนเดียว
ค่ะ
เราว่าขอทั้งบนทั้งล่างเด้อ
ก่อนสินอน
อืม
ก่อนจะนอนเพราะว่าสวดมนต์แล้ว
ค่ะ
ท่องพิโสแล้วยันทุนแล้วยังแล้วเราสัพเพสุตตายังแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
คือเท่ากับแบบว่านึกถึงครูบาอาจารย์กับพ่อแม่เฮานะ
ค่ะ
แล้วก็ อันนี้ เจ้ากรรมนายเวรเขาก็ว่าไปหมดแล้ว
บอกเพิ่นเบิดแล้วก็ขอเลขต่อ
ให้เพิ่นบอกเพิ่นหมดแล้วเพิ่นก็เลยว่าสิเฮ็ดบุญให้แม่วันตอนนั้นวันที่ตอนนี้ว่านะให้ลูกซื้อเลขให้เด้อว่า พอได้มีเงินเฮ็ดต้นเงินให้แม่ไปซื้อกิน
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยฝันว่า ฝันจนจำได้
ฝันสองเทื่อก็จำได้สองเทื่อ
สองเทื่อจำได้ ฝันว่าย่างไปพูนทางเวนตก
ค่ะ
เห็นบ่ร้านค้าขายของนั่น
ค่ะ
ไปเห็นเพิ่นซื้อสินมา อู้สินคืองามแต่มาแต่ไส สั่งมาหลายปานใดล่ะ994 บาท เพิ่นว่า
994 บาท
แม่นก็เลยถามเพิ่นว่า สิขายตรงเท่าไหร่ล่ะนี่ เจ้าสิเอาบ่เอาแล้วข้อยจะเอาสามตรง150แล้วว่า โอ้ยจะแม่นน้อตื่นก็มา จังไดจะมาออกบอกแต่เลขตัวออกแล้วก็เลยว่าจังซี่
ค่ะ เมื่อมาก็ยังคิดอยู่
คิดอยู่ว่าเอ้า เลขตัวนี้มันออกไปแล้วเด้ก็เลยวางที่ บัดนี้ก็ให้เงินเพิ่นไป แบ่งพันไป มันทอนเงินให้ข่อยไปทอนเงินลาวไว้ข่อยบัดนี้ โอ้ยข่อยบ่ฮู้จักเงินอันลาวดอกจักอิหยังเป็นหยังอันใดเป็นอันใดก็เลยว่า อาสนามาเปลี่ยนให้ใหม่ยังเปลี่ยนเงินไทยให้เฮา เออเงินลาวเพิ่นเอาไว้คืน
ค่ะ
อ๋อ
ข่อยบ่ฮู้จักเงินแสนเงินล้านเงินของลาวน่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
จั่งใดต่ออีกคุณแม่บัด
บัดนี้ก็เลย ก็สิมาตัวบัดนี้ก็ถือมาแล้วบัดนี้ ถือมาย่างมาก็ว่ามาฮอดเฮือนแล้วก็นอนต่อเจ้เนาะก็ฝันใหม่อีกบัดนี้
ค่ะ
ค่ะ
เออ ตื่นขึ้นตื่นก่อนได้นั่นตื่นมานึกถึงเอ๊ะเลข เอ๊ะก็ฝันแต่เลขเก่า
ตื่นก่อนตื่นก่อนแล้วจั่งมานึกถึงตัวเลขพวกนี้
แม่น
อัน บัดนี้ขอถามคุณแม่แหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะ เงินทอนที่เพิ่นทอนให้นั่นคุณแม่ได้เบิ่งบ่ว่าเป็นเงินจำนวนจักบาทที่เพิ่นทอนให้
สมมุติว่าเฮาซื้อเงินพันเฮาให้เพิ่นไปแม่นบ่
ค่ะ
เพิ่นเอา150เพิ่นสิทอนเป็นเงินลาวหมดเลย
โอ
จน้โอ้ยบ่ฮู้นับดอก
บ่รู้จำนวนว่าทอนเท่าใด่
บ ก็สิทอนอัน เท่าใดมันเอาไป150เนาะ
ค่ะ
มันก็ทอน850เบิด
ค่ะ
จั่งซี้บ่จักแหล้ว
อืมแต่ว่าแม่บ่ได้เบิ่ง
แต่บ่ได้เบิ่งเป็นกำบักใหญ่หนึ่ง
บ่ได้สังเกตโอ้
อุ้ยข้อยบ่รู้นับดอกข้อยไปซื้อของอยู่ไสจั่งซี้ข้อยซื้อบ่เป็น
ค่ะ
เพิ่นว่าซั้นเอามาสิให้เงินไทยเราเพิ่นว่า เงินไทยเราเพิ่นก็ทอนมาเงินอันไทยเรามันก็อัน850
อืมค่ะ ค่ะโอ้ทอนให้แต่ว่าบ่ได้นับแม่นบ่
เพิ่นทอนให้ บ่ได้นับ เพราะว่า
บ่ได้นับ
รู้แล้วจำนวนเงินเจ้าของจั่งซี้นะ
ค่ะ ก็เลยเอาใส่ถุงเลยบ่คุณแม่อืม
ก็ใส่ถุงมาเลย ซิ่นก็ถือมาเลย
ค่ะ
สามโตงนั่น
แต่ว่าก็ได้ตื่นก่อนอยู่
ไปตื่นก่อนอยู่แล้วก็นอนใหม่
แล้วก็มาไล่ตัวเลขอีก
ตื่น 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 ตื่นแล้วก็นึก เห็นแต่ว่าเจ้าของซื้อซิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
อ้าว เป็นหยังจั่งคือมาบอกเลขตัวเก่าก็เลยว่า
ค่ะ
เปล่านั่นนะ
ก็บ่แน่เนาะ
ค่ะ
เลขตัวเก่าก็มีสิทธิ์
บัดนี้อันแต่ก็ถามเพิ่นว่าซื้อมาเท่าใดซิ่นปึกนี้นั่น994
อื
เพิ่นว่าจั่งซี้
ม
ค่ะ
ฮ้วย เลข
994
664ก็เป็นเด้อ
หันหัวเนาะ
994 ก็เป็นเด้อ
เพราะว่าเลขเก้ากับเลขหกนี่เป็นตัว
ค่ะ
แม่น
เดียวกันอยู่แล้วเนาะ
หันหัวลงเนาะ
แม่นบ่แน่เดะ
ค่ะอ๋อค่ะๆนี่เป็นความฝันรอบแรกเนาะ
แล้วก็ แม่นรอบแรก
แต่ว่าในคืนเดียวกันนั่นฝันถึงสองเทื่อ
สองเทื่อยังว่า
ค่ะ
ค่ะ
บัดเด้อบัดรุ่นจะบ่ฝันเด้บัดนี้
ฝันเห็น
ฮอดมื้อออก
ครั้งแรกตื่นขึ้นนึกเห็นเลขม่วนนี่
นึก เห็นเลขหม้องนี้แต่ว่าไปซื้อซิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
ก็เลยไปเว้าในใจเจ้าของเอ้าบัดเลขออกแล้วก็มาบอกอีกแล้ว บอกแต่ตัวเก่าก็เลยว่า
ค่ะ
เออตัวเก่าติล่ะ มันออกไปแล้ว 50น่ะ
ค่ะตัวเก่าก็คือ150เนาะ
แม่น
ค่ะ50
อืม
ค่ะ
ก็เลยโอ๊ยเนาะ
แต่ว่าของแม่อุ่นตีนี่เก่ากับพกก็อันเดียวกันเนาะ
มัน แม่น
อย่าลืมหันหัวลง
ให้หันเอา
หันเอา
ค่ะ
เนาะอย่าลืมหันเนาะจั่งใดก็
อย่าลืมหันเด้อ
หันไว้ให้ FC ก่อนล่ะเนาะนี่
หันไว้ละแต่ว่าหันมันก็จำบ่ได้
ค่ะ ก็แปลกอยู่สินก็เป็นสินเมืองลาวเนาะ
ที่เมืองลาว
แบบเป็นตีนการตีนหยัง
ซิ่นแบบจั่งซี้ล่ะนี่
ค่ะ เพิ่นทักว่าสินเมืองลาว
เป็นเมืองลาวนั่นล่ะสั่งมาจากเมืองลาว
ค่ะสามผืน
เพิ่นสั่งมาเป็นปึกหนึ่งนั่นล่ะ
เป็นปึกหนึ่ง
แต่ว่าจะ
แต่ว่าแม่อุ่นหันซื้อสาม
เลย
มื้อสามสิตรงเออ
สามตรง
สามตรงคันสามตรง150 ก็ถูกตรงละ50เท่านั้นแหล้วเนาะคุณแม่เนาะ
เพิ่นเอา แม่น่ะตรงละ 50ยังว่าตื่น
ค่ะ
ค่ะ
มาตื่นมาโอ้ย
อื
มาบอกแต่เลขเช้าตัวเก่าแต่น้อก็เลยว่า
ม ค่ะๆนี่เป็นเรื่องราวความฝันของ
ค่ะ
แม่น
คุณแม่เนาะ
แม่น
ค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาค่ะค่ะเรื่องราวความฝันคุณแม่ก็มีส่ำนี้เนาะค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่
แม่น
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่อุ่นเนาะ944 150ค่ะ อย่าลืมว่าเลขเก้ากับเลขหกนี่ตัวเดียวกันเนาะคุณแม่อุ่นเพิ่นว่าก็อย่าลืมหันหัวลงเป็น664ก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะซื้อตัดหน้าตัดหลังเอาค่ะประจำงวดวันที่1มีนาคมพศ2568ค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ
การค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูบาทกูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนช้างหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูกมันเลี้ยงช้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใช้ปลุกเสกใช้มวลสารทั้ง3อย่าง4อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปช่วยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมช่วยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ